สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกับคุณเนทนะคะ ในวิชาสร้างเสริมประสบการณ์ชีวิตนะคะ เด็กๆ วันนี้เราจะมาเรียนหน่วยสิ่งมีชีวิตค่ะ ต้นไม้นั่นเอง แต่วันเรื่องโทษของการตัดไม้ การอนุรักษ์ป่า แล้วก็การดูแลรักษาต้นไม้ค่ะเด็กๆ เรามาดูเรื่องแรกเลยนะคะ เด็กๆ โทษของการตัดไม้คืออะไรคะ ถ้าเราตัดไม้ทำลายป่า มันจะเกิดอะไรขึ้นกับโลกเราคะเด็กๆ แรกเลยก็คืออากาศร้อนค่ะเด็กๆ แล้วก็ไม่มีอาหารนะคะ อาหารบางชนิดเนี่ยเราได้จากต้นไม้จากพืชใช่ไหม ถ้าเราตัดไม้ทำลายป่าเราก็จะไม่มีอาหาร แล้วน้ำก็จะท่วมค่ะเด็กๆ แล้วสัตว์ป่าก็จะไม่มีที่อยู่อาศัยเนาะ สงสารสัตว์เนาะ เพราะฉะนั้นอย่าตัดไม้ทำลายป่านะคะเรื่องนึงนะคะก็คือการอนุรักษ์ป่าค่ะ เราสามารถอนุรักษ์อะไรได้บ้างป่าเนี่ย อันแรกเลยก็คือการไม่ตัดไม้ทำลายป่าค่ะเด็กๆ แล้วก็การปลูกป่าทดแทนค่ะ เห็นไหม แถวบ้านเรามีใช่ไหมที่เราไปปลูกป่าปลูกต้นไม้ใช่ไหมคะ นั่นแหละ ช่วยให้มีต้นไม้เยอะๆเลยในโลกเรา เรื่องการดูแลรักษาต้นไม้ค่ะ หน้าบ้านเราบางคนก็มีต้นไม้เล็กๆ ใช่ไหม เราจะช่วยดูแลอย่างไรได้บ้างคะ ต้นไม้นะคะ ต้นไม้ก็เหมือนคนเลย คุณเนทบอกแล้วใช่ไหมว่าต้นไม้ก็เป็นสิ่งมีชีวิต ต้นไม้ต้องการอากาศหายใจ ต้องการอาหารเหมือนเราเลย แล้วต้นไม้ก็มีการเจริญเติบโตด้วยใช่ไหมคะ แต่อาหารของต้นไม้ก็คือ น้ำ ปุ๋ย แสงแดดค่ะ ที่สามารถทำให้ต้นไม้เจริญเติบโตได้นะคะ สำหรับวันนี้คุณเนทไปแล้ว เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในอาทิตย์หน้านะคะ เด็กๆ สวัสดีค่ะ